ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายอีกรอบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคณาจารย์แล้วก็สวัสดีนิสิตทุกท่านนะคะ เมื่อเช้าเราก็รู้จักกันคร่าวๆแล้วเนาะ หมอชื่อหมอแป้งนะคะ เป็นแพทย์แผนไทย ชื่อแพทย์แผนไทยพิรมนการกุลวิทิต จากคลินิกการแพทย์แผนไทย benchaarokaya ค่ะ ทีนี้ คิดว่าทุกคนคงงง ว่าแพทย์แผนไทยทำอะไรได้บ้าง มีใครรู้ไหมว่าแพทย์แผนไทยทำอะไร ไม่รู้ว่าตอนนี้แบบเขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนไปหรือยังเนาะ แต่ว่าคนชอบเข้าใจว่าแพทย์แผนไทยมีนวดอย่างเดียวใช่ไหม สมุนไพร โอเค แพทย์แผนไทยมีทั้งหมด 4 สาขา มีเวชกรรมไทย ก็คือตรวจรักษาจ่ายยา เหมือนหมอเวชกรรมแผนปัจจุบัน แต่ว่าแผนปัจจุบันจ่ายยาเป็นยาเคมี แต่เราจ่ายยาเป็นสมุนไพร แล้วก็สาขาที่2 สาขาเภสัชกรรม ก็คือเรียนศึกษาเกี่ยวกับตัวสมุนไพร จ่ายยาปรุงยา นี่เนาะ เภสัชกรรม ด้านที่3 ก็คือผดุงครรภ์ไทย ก็คือดูแลแม่และเด็ก วางแผนครอบครัวเรื่องการมีบุตร ทำคลอด แล้วก็อยู่ครรภ์ อยู่ไฟหลังคลอด ประมาณนี้ ด้านที่4 ด้านสุดท้าย ด้านนวด นวดก็แบ่งเป็น2อัน ก็คือนวดราชสำนักกับนวดเชลยศักดิ์ มันก็ชื่อตรงตัว ราชสำนักก็เหมือนกับแบบว่า ในวังสมัยก่อนก็คือนอนหงายนวด ถ้านอนคว่ำยกขาเหยียดแขนมันดูไม่งาม ก็เลยเป็นนวดราชสำนัก ถ้านวดเชลยศักดิ์เราก็จะเห็นเหมือนทั่วๆไปที่ว่าแบบยกแขนเหยียดขาคว่ำอะไรเงี้ย ก็ เล่าองค์ความรู้ให้ฟัง ทีนี้งานที่หมอทำเนี่ยก็คือเป็น Personalized Herbal Medicine ก็คือการปรุงยาเฉพาะราย จุดเริ่มต้นโครงการนี้ก็มาจาก pain point ส่วนตัว เหมือนที่เมื่อเช้าอ่ะ เราเริ่มจากปัญหาใช่ไหม ที่ว่ามาระดมความคิดกันว่าปัญหาที่ทุกๆคนเจอคืออะไร มีปัญหาใช่ไหม <laughs> ทุกคนต้องมีปัญหาเนาะ ของหมอก็มี ก็คือ ในครอบครัว เราเลือกไม่ได้หรอกว่าเราได้พันธุกรรมมาแบบไหน ของหมอเนี่ยรับมาเต็มๆเลย ทางครอบครัวทางคุณพ่อก็มีมะเร็งหัวใจไขมันครบ ทางคุณแม่ก็เบาหวาน เนี้ย ทีนี้ เอ๊ะ เราก็มานั่งคิดแล้วว่า จะทำยังไงดี ถ้าเราไม่อยากเป็นอะ เราต้องเริ่มดูแลสุขภาพยังไง กับที่เราดูแลครอบครัวที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กอะ ทางฝั่งคุณพ่ออย่างเงี้ย อย่าง เขาเรียกอะไรอะ รุ่นทวดแล้วกันเนาะ หลายๆคนก็เป็นมะเร็งเสียชีวิต แล้ว คิดว่าคงไม่สนุกอะที่ต้องไปนั่งต่อคิวโรงพยาบาลบ่อยๆ ถ้าใครดูเรื่องหลานม่าจะเข้าใจใช่ไหม แล้วแบบบางคนเอารองเท้าแตะไปต่อแถว <laughs> แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ไม่พอ เทคโนโลยีนำเข้าจากต่างประเทศ ยาราคาแพงอะไรแบบเนี้ย ถึงเราได้เข้าถึงยา พอฉีดเข้าไปแล้ว หรือเราได้เคมีเข้าไปแล้ว จะทำให้เราสามารถอยู่ได้นานขึ้นไหมอะไรแบบเนี้ย ตรงนี้มันก็เป็นโจทย์ไง เราก็เห็นคนที่อายุเยอะล้มหายตายจากไปเรื่อยๆ ตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่นะ ก็ยังคิดแค่แบบว่าในใจว่าเฮ้ยเราทำอะไรได้มั่ง แล้วพอโตขึ้นมาก็ คุณแม่คุณยายเป็นเบาหวาน ถ้าเราดูแลไม่ดี สมมุติว่าเราก็ไปหาหมอปกติอะแหละ กินยาใช่ไหม เพราะพวกนี้ต้องกินยาต่อเนื่องใช่ป่ะ ยาเบาหวานความดันไขมันเพื่อคุมค่าน้ำตาลไว้ สิ่งที่เราจะเห็นคืออะไร นิ้วพุนไปหมด เพราะต้องเจาะเลือด ทีเนี้ย อันนี้ถือว่าเล่าสู่กันฟังแล้วกันเนาะ มันมีนวัตกรรมใช่ไหมที่เดี๋ยวนี้ก็คือสามารถตรวจเลือดโดยที่ไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องใช้เข็ม มีใครอัปเดตไหม อันนี้ก็เหมือนกับเล่าสู่กันฟังเนาะ เล่าประวัติหมอด้วย เล่านวัตกรรมด้วย แล้วก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ว่า อยากให้ใช้ความเป็นเด็กให้คุ้มค่า ในวัยเด็กอะเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะเรามีจินตนาการ ที่เยอะอยู่ แล้วเดี๋ยว บางคนก็อาจจะไม่เป็นแหละ อายุเยอะขึ้นเราอาจจะแบบหมดไฟลง <laughs> เริ่มขี้เกียจไม่ค่อยอยากจะคิดอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เริ่มคิดตั้งแต่วันนี้ แล้วเดี๋ยวอีกข้างหน้า10ปีแล้วเราย้อนมาดูสมุดที่เราจดอะ เราจะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยว่าสมัยนั้นเราคิดได้ยังไง อะไรแบบเนี้ยเนาะ ให้พยายามเขียนโน้ตไว้ อันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มที่เราไม่อยากเห็นคุณแม่หรือคุณยายที่ต้องมาเจ็บตัว เจาะนิ้วเจาะเลือด แล้วก็กินยาอยู่เรื่อยๆ แต่คุณยายน่าจะซีรีส์ก่อน เพราะว่าเป็นเบาหวานมายาวนานกว่า หาหมอตลอด ค่าเลือดปกติ ทำไมจอประสาทตาเสื่อม ทำไม เข่ามีปัญหา ถึงจุดจุดหนึ่ง เดินไม่ได้แล้ว ต้องนั่งรถเข็น สุดท้ายติดเตียง อันนี้คือจุดเริ่มเลยที่แบบเป็น pain point แล้วก็ คิด นวัตกรรม เป็นตำรับยาสมุนไพรเฉพาะรายขึ้นมารักษาอย่างน้อยสุดท้ายก็ ยืดชีวิตทำให้คุณยายอยู่ จากเหตุการณ์ตอนนั้นก็อยู่มาได้อีกประมาณ10ปี จากที่เริ่มติดเตียงติดเชื้อในกระแสเลือดเข้า ICU เดือนละ 2-3 รอบ ติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่ เรานับเป็นวินาทีถอยหลังเลยนะ เวลาเราติดเชื้อในกระแสเลือดอะไข้เราจะขึ้น แล้วความดันเราจะสวิงเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำ แล้วปรากฏว่าเวลาเราเจาะ ที่จะให้ยาติดเชื้อในกระแสเลือดจะต้องรอประมาณ 4 วันกว่าเราจะรู้ว่าเชื้อนั้นนะคือเชื้ออะไร ทีเนี้ย หมอก็นั่งไม่ติดแล้วว่าจะต้องทำยังไงก็เลย ต้องคิดสูตรยาขึ้นมาแล้วก็ ให้คุณยายทานในช่วงที่กำลังรออยู่ที่ ICU ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะ ถ้าสมมุติว่า เขาเรียกอะไร การแพทย์หรือนวัตกรรมที่เราคิดเนี่ยสามารถไปคู่ขนานกันได้ บางทีอ่ะ มันก็ต้อง กล้าเสี่ยงเนาะ เราก็ต้องเข้าไปคุยกับเขาในเมื่อยายังไม่มีเนี่ย เราสามารถขอเอาอันเนี้ยเข้าไปช่วยเบื้องต้นได้ไหม เพราะว่าเราเป็นหมอประจำตัวดูแลอยู่อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยเล่าสู่กันฟัง อันนี้ก็คือจุดเริ่ม ของนวัตกรรมนี้ ก็สิ่งที่ทำเนาะ หมอก็เริ่มตั้งแต่ต้นน้ำมาปลายน้ำก็คือตั้งแต่ปลูก แล้วก็จัดตำรับยา แล้วก็ปรุงยา ตรวจคนไข้ก็จะมี2อัน อันเนี้ยเริ่มทำก่อนโควิด ก็คือช่วงนั้นน่ะ คนยังไม่ค่อยชินกับระบบ telemedicine ก็คือตรวจทางไกล แต่พอโควิดมาแล้วมันก็ทำให้คนคุ้นชินกับการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น ใช่ไหมมีระบบ Zoom มี LINE มีอะไรเงี้ยเข้ามารองรับทำให้เราสามารถช่วยเหลือคนไข้ได้ เร็วขึ้น อย่างบางคนอย่างเงี้ยไม่สบายติดเตียงอยู่ภูเก็ตอย่างเงี้ย จะมาหาเราก็เดินทางก็ลำบาก เพราะฉะนั้นก็ telemedicine แล้วก็ จะส่งยาไปให้คนไข้ตามบ้าน เราก็ลองดูว่า เทคโนโลยีหรือว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันก็สามารถมาเชื่อมรอยต่อพวกนี้ได้ เพราะอย่างน้อยอ่ะ1วินาทีก็มีค่าใช่ไหม มีใครดูหนังเกาหลีไหม หนังเกาหลีก็สามารถให้ไอเดียอะไรหลายหลายอย่างเนาะ อย่างตอนนี้เรื่องดังเลยใช่ไหม Trauma Code ใช่ไหม หมอนี่แบบ เก่งเนาะ ขับเฮลิคอปเตอร์บิน <laughs> ลอยตัวลงไปรับคนไข้มา เพราะว่าถ้า เป็น stroke หรือหัว ได้รับการกระแทกอ่ะ มันนับย้อนเป็นนาทีเป็นวินาทีเลยถูกไหม อ่ะ บอกไว้เป็นความรู้ ถ้าสมมุติว่าใครอ่ะ ที่แบบว่าอุบัติเหตุทางสมองอ่ะ เรามีเวลา golden period ไม่เกิน 4 ชั่วโมง เพราะว่าถ้าเกิน 4 ชั่วโมงไปแล้วอ่ะ ลิ่มเลือดหรืออะไรก็ตามที่มันคั่งอยู่ตรงนี้สมองมันเริ่มบวม เริ่มเสียหาย เพราะว่าใน 4 ชั่วโมงแรกยังฉีดยาเข้าไปละลายตรงนั้นออกมาได้อะไรเงี้ย แต่จริงๆอ่ะปัญหาต้นทางอ่ะ อันนั้นเป็นโรคทางศัลยกรรมเนาะ เป็นทางอุบัติเหตุ มันก็ มันก็เขาเรียกว่าอะไรอะยากที่เราจะควบคุม แต่ปัจจุบันน่ะที่คนเป็นกันเยอะอะก็คือกลุ่ม NCD เบาหวานความดันไขมันมะเร็งหัวใจ เส้นเลือดในสมองตีบแตกตันอะไรพวกนี้ มันมาจาก พฤติกรรม หรือมันมาจากความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถดูแลสุขภาพได้ก่อนล่วงหน้า เนี่ยอันนี้ก็เลยเล่าสู่กันฟังเนาะ ในระหว่างนี้มีใครมีคำถามตรงไหนก็ถามได้นะ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยน แล้วก็โครงการนี้ที่ทำก็ได้รางวัลที่1ของ โครงการ Tech Planter ที่1ของบริษัท กูลิโกะ เขา ให้รางวัลปี 2021 แล้วก็ได้เข้าโครงการของ LIF ก็เป็นทุนนิวตันฟันของประเทศอังกฤษ แล้วก็ของ t เซล ประมาณนี้ก็ เห็นไหมบอกแล้วว่า โบราณก็เป็นนวัตกรรมได้ <laughs> คือ บางทีเราอาจจะนึกภาพไม่ออกจะได้นึกภาพออก ถ้าเราย้อนไปในอดีตอะ เวลาเราไม่สบายเราก็กินพืชหากินอะไรตามยุคหินใช่ไหมแต่ว่าณปัจจุบันอะที่มันมียาเคมีขึ้นมา ก็คือมันเป็นทดแทนเลียนแบบธรรมชาติ เพราะบางทีประเทศที่เขาพัฒนาแล้วอะเขาไม่สามารถปลูกพืชบางอย่างได้เหมือนเรา เขาก็เลยต้อง สกัดสารสำคัญขึ้นมาแล้วอาจใส่เม็ดแป้งแล้วก็เป็นยาเคมี ทีนี้ขอย้อนประวัติศาสตร์เนาะเพราะว่าเรียนทางเนี้ยมันค่อนข้างที่จะต้องอ่านหนังสือย้อนหลังลึกเหมือนกัน ประเทศ